แอนนี่บุ๊กอัดคลิปสุดทน แม่แทบจะไม่ใช่แม่แล้ว ที่คายุเรียนออนไลน์เป็นยังไงมาชมกันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ยังคงหนักหน่วงต่อเนื่องทำให้เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านค่ะ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของการติดเชื้อภายในโรงเรียน ซึ่งหลายบ้านเองเจอปัญหาระหว่างการเรียนทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองสอนเพิ่มเติม เช่นเดียวกันกับบ้านของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างแอนนี่บุ๊กที่เผยความรู้สึกหลังจากที่น้องทีคายุลูกชายชั้นป .6 จะต้องเรียนออนไลน์ค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือ แม่เหมือนได้เรียนหนังสือกับลูกใหม่อีกครั้ง พร้อมแอบบ่นเบาๆว่าเรียนออนไลน์การบ้านเยอะมากๆ นอกจากจะต้องนั่งเรียนกับลูกแล้วเนี่ยยังต้องช่วยสอนและตามให้ลูกทำการบ้านส่งครูอีก ล่าสุดแอนนี่บุ๊กอัดคลิปผ่านทาง TikTok แม่ทนไม่ไหวจนจะต้องระบายออกมา พร้อมหนังสือเรียนกองเต็มไปหมด ระบุว่าที่แม่แทบจะไม่ใช่เป็นแม่แล้วอะแม่แทบจะเป็นครูแล้ว ทุกวิชาเนี่ยแม่หมดเลย แม่ไม่ใช่แม่แล้วอะแม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกันละค่ะสำหรับงานนี้เหล่าแม่ๆทั้งหลายถูกใจเข้ามากดไลค์กันเพียบเลยทีเดียว จะเป็นยังไงสำหรับคลิปความน่ารักลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ